เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนราษฎรชาวบางซื่อดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีพรรคก้าวไกลค่ะแล้ววันนี้ดิฉันขอเป็นผู้แทนเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงผู้ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมไทยนี้และถอดใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและผู้หญิงพิการค่ะก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งองค์กรมูลนิธิที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักทั้งชีวิตนะคะในการทุ่มเทกายใจนะคะให้กับผู้เปราะบางผู้ถูกกระทำในความรุนแรงนะคะที่จะมีพื้นที่ส่งเสียงบ้างค่ะและการลงพื้นที่ของดิฉันนะคะในเขตบางซื่อดุสิตเนี่ยก็มักจะพบกับความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะไม่ว่าจะเป็นภรรยานะคะถูกบังคับทั้งกายใจจากสามีลูกสาวผู้พิการทางสติปัญญาถูกพ่อแท้ๆของตัวเองข่มขืนผู้พิการทางการได้ยินถูกพี่ชายและเพื่อนของพี่ชายข่มขืนแต่ในครอบครัวก็ไม่ไปแจ้งความนะคะเพราะกลัวปัญหากลัวเรื่องราวต่างๆค่ะ ครั้นจะขอความช่วยเหลือของรัฐแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการไปถึงไหนเกิดความตะขิดตะขวงใจว่าจะไปดีหรือไม่นะคะ แล้วก็เมื่อดิฉันดูรายงาน2ฉบับนี้นะคะดิฉันเกิดคำถามเหมือนกันค่ะว่าในรายงานนี้หลงลืมกลุ่มคนใครไปหรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางการได้ยินผู้พิการทางการเคลื่อนไหวผู้พิการทางซ้ำซ้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาผิดต่อผู้กระทำได้ค่ะเพราะต้องต่อสู้กับโครงสร้างและกระบวนการที่ไม่เอื้อให้ผู้ถูกกระทำได้รับความยุติธรรมและยังมีเคสอีกมากค่ะที่เรียกว่า victim blaming หรืออคติโทษผู้กระทำค่ะ นอกจากนี้นะคะการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยผู้ถูกกระทำเนี่ยจะต้องเจอจากคำถามต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นขายบริการทางเพศมาหรือเปล่าใจง่ายใช่ไหมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะสิและการที่เด็ก ถูกข่มขืนค่ะกับโทษเหยื่อว่าสมยอมเองจนผู้ถูกกระทำถอดใจจากกระบวนการยุติธรรมและมันก็ไม่เคยมาถึงค่ะวันนี้นะคะเราต้องมาพูดถึงกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาและผู้ถูกกระทำไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนี้หรือหลุดออกจากระบบของความยุติธรรมค่ะ รายงาน2เล่มนี้นะคะ6364ขาดหายมิติถึงผู้พิการนะคะเป็นกลุ่มที่เปราะบางเสี่ยงต่อความรุนแรงจากมิติทางด้านเพศอายุอัตลักษณ์ทับซ้อนอื่นๆนะคะหรือที่เรียกว่า intersectionality ค่ะหากความรุนแรงนี้ถูกละเลยไปความพิการลดทอนคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หญิงผู้พิการและเด็กพิการก็ยังถูกทำให้ไร้อำนาจควบคุมชีวิตและร่างกายของตนเองค่ะและยังถูกควบคุมตัดสินในเรื่องของวิถีชีวิตของตัวเองโดยพ่อแม่และสมาชิกครอบครัวและสังคมที่เรียกว่าสังคมชายเป็นใหญ่ค่ะ โครงสร้างทางวัฒนธรรมเช่นนี้เองทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยตกอยู่ในความรุนแรงค่ะในลักษณะที่มีการกดทับซ้อนนะคะหรือว่า double oppression นะคะหญิงพิการเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตกอยู่ในสภาวะพึ่งพิงนะคะความพิการเนี่ยถูกใช้ความรุนแรงจากผู้ใกล้ชิดผู้ดูแลแล้วก็ต้องทนยอมค่ะเพราะว่าผู้กระทำความรุนแรงหรือผู้ดูแลเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน การอคติต่อผู้พิการว่าผู้พิการไม่มีความสวยงามไม่น่าดึงดูดใจไม่เป็นที่ต้องการขาดความปรารถนาจึงถูกมองข้ามความตัวตนทางเพศกลายเป็นกลุ่มคนที่ไร้เพศที่ไม่รู้สึกรู้สาต่อการกระทำทางเพศค่ะ หญิงพิการค่ะยังถูกละเมิดสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ครอบครัวได้ข้อมูลนะคะได้ข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจว่าเขาจะต้องทำหมันป้องกันการตั้งครรภ์ให้แก่ผู้ที่มีความพิการในครอบครัวเพื่อขจัดและหยุดยั้งประชากรที่อ่อนแอและเป็นภาระหรือกรณีที่เด็กหรือเยาวชนพิการเนี่ยจะไม่ได้เรียนเพศศึกษาและกีดกันออกจากการเรียนรู้เรื่องเพศทำให้พวกเขาขาดข้อมูลในการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตทางเพศของตัวเองค่ะไม่สามารถเข้าถึงสุขภาวะทางเพศอันเป็นสิทธิพื้นฐานในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง จากทัศนคติและการตีตากลุ่มเปราะบางที่ถูกกระทำค่ะการตีตาผู้มีความพิการว่าไม่สมบูรณ์ผิดปกติและเบียดขับกลุ่มคนเหล่านี้ออกไปอยู่ในชายขอบสะท้อนออกมาในกฎระเบียบและวิธีการและรายงานสองเล่มนี้ค่ะที่ไม่เคยพูดถึงเลยค่ะกระบวนการยุติธรรมค่ะอันไม่ปกตินำมาเหยียบซ้ำพึ่งความรุนแรงด้วยนะคะแล้วก็จากรายงานนะคะต่อสถานการณ์ความรุนแรงของเด็กและก็ผู้หญิงนะคะพบว่า 71% ไม่เข้าแจ้งความ 29% ตัดสินใจแจ้งความแต่ก็ไม่แน่ใจว่า 29% นี้คดีจะสิ้นสุดเมื่อไหร่คดีมีความคืบหน้าหรือไม่ตลอดจนได้รับการเยียวยาหรือเปล่าค่ะพบว่าเหยื่อความรุนแรงและการล่วงละเมิดมีความยากลำบากในการเข้าถึงด้วยนะคะพบว่า51รายเนี่ยสามารถเข้าถึง ยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมเพียงแค่ 29% 15 รายดำเนินคดีสำเร็จเพียงแค่4รายเท่านั้นเหลืออีก11รายไม่คืบหน้าและ5รายจากกลุ่มดังกล่าวเป็นหญิงพิการค่ะ เป็นหญิงพิการที่มีการมองเห็นและการได้ยิน และการสื่อความหมายค่ะไม่สามารถอธิบายรูปพรรณสันฐานของผู้กระทำและสถานที่เกิดเหตุได้นะคะกล่าวคือการให้คำปากคำนะคะแล้วก็ยังมีการใช้ล่ามภาษามือไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ 70% ค่ะ36 รายไม่แจ้งความไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจำนวน2ใน3หรือ20จาก36รายเนี่ยเป็นเด็กและก็ผู้หญิงที่มี ความพิการทางการมองเห็นนะคะพิการทางการได้ยินด้วยรวมไปถึง การพิการทางการซ้ำซ้อนค่ะ จากรายงานสถิตินะคะที่รับสายด่วนนะ1300เนี่ยยังพบว่าเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมีผู้พิการมากถึง146รายค่ะและจากแนวโน้มนั้นตัวเลขอาจจะมากขึ้นกว่านั้นเพราะว่าไม่ไปแจ้งความค่ะแล้วก็จากรายงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะตัวเลขเนี่ยคิดเป็นร้อยละระบุถึงผู้หญิงพิการเนี่ยพบความรุนแรงนะคะเมื่อรายงานปี64เนี่ยรับบริการศูนย์เนี่ย 16,672 รายค่ะเฉลี่ย 46 คนต่อวันนะคะแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าในจำนวนนี้มีหญิงพิการไว้ด้วยหรือไม่ค่ะเมื่อเรามาดูยุทธศาสตร์ค่ะใน2เล่มนี้นะคะใน2เล่มนี้นะคะที่ฉันขอเสนอว่านโยบายเหล่านี้ควรจะได้รับการทบทวนขนาดใหญ่ค่ะยุทธศาสตร์และก็การพัฒนา สถาบันครอบครัว 60 ถึง 64 5 ด้านเนี่ยนะคะครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงความมั่นคงในครอบครัวการบริการจัดการเสริมความเข้มแข็งให้กับครอบครัวหรือการสร้างเครือข่ายให้กับครอบครัวเนี่ย และการพัฒนากลไกด้านกฎหมาย 64 เนี่ย ทั้งยุทธศาสตร์ทั้ง 5 นี้เนี่ยมุ่งไปที่แต่ครอบครัวแต่ไม่เน้นสร้างระบบค่ะ จริงๆแล้วความรุนแรงเนี่ยมันมาจากทั้งความยากจนความพิการและโครงข่ายที่ไร้ความมั่นคงทางสังคมและยุทธศาสตร์ที่ส่งเสริมให้ครอบครัวเนี่ยปฏิบัติตามเศรษฐกิจอย่างพอเพียงจะไม่ช่วยลดความรุนแรงในครอบครัวค่ะ และดิฉันค่ะและพรรคก้าวไกลมีจุดยืนนะคะอยากจะให้ความรุนแรงนี้หมดไปค่ะ ปัญหาการลดอาชญากรรมและความรุนแรงทางเพศกับกลุ่มผู้เปราะบางเนี่ยดิฉันขอเสนอเรื่องตำรวจหญิงเข้ามาช่วยนะคะเป็นกระบวนการเป็นส่วนสำคัญนะคะในการสร้างความไว้วางใจให้กับประชาชนและรัฐในการที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถเข้าผู้ที่ถูกกระทำทางเพศเนี่ยนะคะสามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะเราเห็นในประเทศอาร์เจนตินานะคะเราเห็นในลัตเวียนะคะสหราชอาณาจักรนะคะมีการเพิ่มสัดส่วนของตำรวจหญิงอย่างชัดเจนนะคะนำไปสู่การเมืองแห่งคนเท่ากันค่ะ ดิฉันนะคะขอต่อเวลาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากเป็น อยากจะพูดในที่สภานี้นะคะว่าความรุนแรงนี้เริ่มจากครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้มีใครเนี่ยมาพูดในประโยคที่ว่าหากเป็นลูกของตัวเองเนี่ยก็จะมีการตีให้ตายซึ่งกล่าวในสาธารณชนครั้งหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยอยากจะมองว่า ไม่อยากให้ความรุนแรงเป็นเรื่องขบขันไม่จริงจังเป็นทัศนคติที่เพิกเฉยต่อความรุนแรงไม่สมควรเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาอันทรงเกียรติที่หลายๆท่านกล่าวเอาไว้นะคะแล้วก็กฎหมายนะคะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของดิฉันคงได้พูดนะคะ1567นะคะวรรค2นะคะที่ ผู้ปกครองมีสิทธิ์ที่จะทำโทษบุตรตามสมควรนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเราอยากผลักดันนะคะสร้างค่านิยมอันใหม่ปรับทัศนคติอันใหม่ที่จะทำให้สังคมนี้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ดิฉันจึงขอฝากเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจากดิฉันได้อภิปรายมาค่ะการสร้างความเข้าใจการแก้ไขปัญหาความรุนแรงที่มีความสลับซับซ้อนจะต้องเข้าถึงปัญหาด้วยแนวคิดที่เข้าใจอัตลักษณ์ทับซ้อนค่ะนี่ ในกรณีนี้คือการพิทักษ์สิทธิ์ให้ครอบคลุมถึงผู้มีความพิการและการแก้ไขกฎหมายครอบครัวที่ล้าหลังรวมถึงค่านิยมต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวที่ต้องทบทวนตามยุคตามสมัยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลที่เป็นสากลครอบคลุมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านพรากร